มาครับผมแอมครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
วันนี้นะครับจะเป็น4ท่านั่งนะครับกระชับเอวไปท่าแรก
ท่าแรกเลยนะครับในสาธิตให้ดูนะครับ
ครับ
เราจะนั่งประมาณนี้ ไม่ต้องชันเข่าก็ได้นั่งประมาณนี้นะครับ มือประสานท้ายทอยไว้
ครับ
นะครับแล้วเอี้ยวตัวไปพร้อมกับมือไปแตะที่ส้นเท้าอีกข้างหนึ่ง
ครับ
แบบนี้นะครับเอี้ยวไปแตะ
ใครแตะไม่ถึงก็ไปให้เกือบถึงนะ
เอี้ยวไปแตะ
ไป
โอเค10 ครั้งทุกคน let's go อึ๊บ
Let's go
นับ
1โห
1อึ๊บ
2
2 อึ๊บ
เก่งท้องไว้นะครับ3
3อึ๊บ
4
4อึ๊บ
5โห
5อึ๊บ
6
6อึ๊บโอ้โห7
7
อึ๊บ8อึ๊บ
9
9และสุดท้ายครับ
10โอ้โห
10โอ้โห
สุดยอด
ต่อไป
มาท่าที่ 2
ท่าที่ 2ทุกคน เราจะเอี้ยวตัวออกไปด้านนี้ครับ
ครับ
เอี้ยวตัวออกไปด้านนี้ครับ10 ครั้ง
ไป
let's go
ไปพับท้องข้างไป
ฮึบ เกร็งหน้าท้องด้วยนะครับทุกครั้งที่มีการเอี้ยว
2
2อึ๊บ
3
3อึ๊บ
4
4อึ๊บ
5
5อึ๊บ
6
6โอ้โห
7
7
8
8อึ๊บ
9
9อีกทีอีกที และ10โอ้โห
10 โอ้โห
ต่อไปท่าที่3เชื่อว่าท่านี้หลายคนก็ต้องผ่านกันมาแล้วเป็นท่าคล้ายบิดขี้เกียจแบบนี้ บิดขี้เกียจ
ไป
บิดขี้เกียจไป10 ครั้ง let's go บิดขี้เกียจ
Let's go
บิดขี้เกียจนับ 1อึ๊บ
เฉียงลงไปด้าน ข้างนิดหนึ่งนะครับ
2
4ไม่ใช่4แล้วเหรอ
เอาโอเค
6
อึ๊บ
เราซ้ายขวานับ1หรือว่าไงวะ
ได้หมดได้หมดนับไป
อ่ะอีก2ทีไป
ไปครับ เราทำเป็นตัวอย่างนะทุกคน
10ไป
ทุกคนจะทำเป็นแบบนับทีละข้างก็ได้หรือสองข้างนับเป็นหนึ่งก็ได้
แต่จริงแนะนำ2ข้างนับ1นะมันจะได้เต็มๆมาท่าที่4ครับ
ใช่ครับ ต่อไปท่าที่4ทุกคนเริ่มจากการนั่งบนส้นเท้าตัวเอง
ครับ
นะครับนั่งบนส้นเท้าตัวเองมือประสานท้ายทอยไว้นะครับแล้วเรา ยกก้นขึ้นพร้อมกับเอามือไปแตะที่ปลายเท้า นั่งลงยกก้นขึ้นเอามือไปแตะที่ปลายเท้า
เก่งท้องตลอดนะครับ
โอเค
มา
let's go นั่งลงไปก่อนครับยกก้นขึ้น
โหกับแก๊บ
อึ๊บสองข้างนับหนึ่งแล้วกันข้างนี้
หนึ่ง อ่ะ
ฮึบหนึ่ง นั่งลงไปยกก้นขึ้น
โหย
อึ๊บ นั่งลงไปยกก้นขึ้นนับสอง
สอง
นั่งลงไปยกก้นขึ้น นั่งลงไปยกก้นขึ้น
สาม
สาม นั่งลงไปยกก้นขึ้น นั่งลงไปยกก้นขึ้นสี่
สี่
นั่งลงไปยกก้นขึ้นอึ๊บ นั่งลงไปยกก้นขึ้นห้าไปอีก 5 ครั้งอึ๊บ
ห้า
ยกก้นขึ้นหก
หก
อีก4 ครั้ง
อย่าลืมเกร็งท้องไว้ตลอดนะ
อึ๊บ ยกก้นขึ้น
เจ็ด
7อึ๊บ ไปครับ
แปด
8 8แล้ว ท่านี้นะครับจะเข้าหน้าขาด้วยนะครับ
เก้า
ฮึบ และสุดท้ายครับ โอ้โห
สิบโห
เป็นไงบ้างทุกคนพี่แอมมีอะไรจะบอกลูกเพจไหม
ย แนะนำนะครับเล่นสองข้างนับหนึ่งนะครับ10 15 20 ครั้งได้เลย3เซตกำลังดีครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอมและครูเคนพาฟิตจากเพจ Health Me Fit เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
Health Me Fit ครับ